สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ฟ้าก็ได้นำความรู้ดีๆมาฝากกับทุกคนเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของ ห้า สมุนไพรที่โรคไตห้ามกินนะคะ เสี่ยงฟอกไต ล้างไต แล้วก็ไตวายค่ะ หลายๆคนนะคะ พอเริ่มมีอาการไตเสื่อม เริ่มเป็นโรคไต คุณหมอแจ้งว่าเป็นไตก็พยายามหาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมต่างๆ ที่จะช่วยฟื้นฟูร่างกายบำรุงไตกัน ในเรื่องของสมุนไพรก็จะเป็นตัวเลือกตัวหนึ่งที่หลายๆคนนะคะ เห็นคือเลือกกันเยอะมาก สมุนไพรไทยนะคะดีค่ะ แต่ก็ต้องระวังค่ะสำหรับคนที่เป็นโรคไต สมุนไพรที่เราเห็นตามท้องตลาดโดยทั่วไปก็มีในหลายรูปแบบค่ะ ทั้งรูปแบบเม็ดน้ำแคปซูลยาต้มยาหม้อ อันนี้ก็มีเยอะค่ะ แต่ต้องระวังนิดนึง เพราะว่าผลิตภัณฑ์บางตัวหรือสินค้าบางชนิดไม่ได้รับการรับรองจากอย.ไม่มีใบอนุญาตอย.แล้วก็ไม่มีการตรวจสอบสารปนเปื้อน คือผลิตภัณฑ์บางตัวนะคะ ก็มีสารปนเปื้อนมาด้วย เช่นพวกสเตียรอยด์หรือโลหะหนัก จากที่ว่าคิดว่าสมุนไพรดีนะคะ ทานของปนเปื้อนไม่ผ่านอย.ไม่มีใบรับรองแบบนี้เข้าไปเยอะๆนะคะ ไตเราก็อาจจะวายได้ แล้วก็อาจจะฟอกไตได้เร็วขึ้นค่ะ สมุนไพรชนิดแรกเลยนะคะ ก็คือลูกยอ แล้วก็น้ำลูกยอนะคะ ค่อนข้างที่จะมีทั้งวิตามินแร่ธาตุสูงนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆเหมือนกัน แต่ลูกยอน้ำลูกยอมีโพแทสเซียมสูงค่ะ ซึ่งสารโพแทสเซียมตัวนี้นะคะ เมื่อสะสมในร่างกายมากๆ โพแทสเซียมในเลือดเราสูง แล้วก็ไตเราขับออกได้น้อย มันก็จะทำให้เกิดปัญหาก็คือหัวใจเราอะค่ะ เต้นผิดจังหวะตามมา จนหัวใจวายเสียชีวิตได้นั่นเองค่ะ สองนะคะก็คือชะเอมเทศค่ะ มีสารไกลเซอริซินนะคะ ซึ่งสารตัวนี้นะคะ จะเพิ่มฮอร์โมนคอร์ติซอลดูดกลับเกลือที่ไต แล้วก็ขับโพแทสเซียมออกจากร่างกาย ฟังเหมือนจะดีแต่ถ้าเราทานเยอะๆ โพแทสเซียมในร่างกายต่ำก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับการเต้นของหัวใจได้เหมือนกัน มีผลทำให้ความดันสูงเกิดอาการบวม แล้วก็ไตวายเฉียบพลันได้ค่ะ สาม ก็คือถั่งเช่านะคะ ทางสมาคมโรคไตนะคะ ไม่แนะนำให้ผู้ป่วยโรคไตทานถั่งเช่า ซึ่งถั่งเช่าทิเบตนะคะ มีการตรวจพบโลหะหนักปนเปื้อนสูงมากค่ะ ซึ่งถ้าเราทานมากๆนะคะ ไตเราก็จะทำงานหนัก และส่งผลเสียต่อไตในระยะยาวได้ค่ะ สี่นะคะก็คือโสมค่ะ โสมมีสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็มีแร่ธาตุสูง มีโพแทสเซียมสูงมากเหมือนกัน เมื่อเราทานเข้าไปนะคะ ไตเราก็จะทำงานหนักทำให้ค่าไตแย่ลงได้ ค่าครีเอตินินก็จะเพิ่ม ซึ่งถ้าค่าครีเอตินินในเลือดเพิ่มนะคะ ก็จะมีผลทำให้ค่า อี จี เอฟ อาร์ หรือการทำงานของไตลดลงได้ค่ะ ห้านะคะก็คือหญ้าหนวดแมวนั่นเองค่ะ หญ้าหนวดแมวนะคะ ก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่โพแทสเซียมสูงเหมือนกันค่ะ ถ้าทานเข้าไปเยอะๆ สะสมในร่างกาย โพแทสเซียมในเลือดสูงขึ้น ก็จะมีผลต่อการทำงานของหัวใจ ทำให้หัวใจเราเต้นผิดจังหวะ แล้วก็ เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวตามมาได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ ห้า สมุนไพรโรคไตห้ามทาน เสี่ยงไตวาย ไตพัง ต้องฟอกไตนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้สำหรับความรู้ในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ทุกท่านสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ดีๆ แบบนี้ได้ในช่อง ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ